สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีชื่อเก้าทัพนะคะ ซึ่งเป็นบอนสีที่ผสมใหม่ เป็นลูกไม้ใหม่ แต่ก็ ราคาแพงค่ะ เป็นไม้แรไอเทม ที่คนก็ยังหากัน เก้าทัพเขาจะเป็นบอนด่างนะคะ นี่เลยค่ะ ด่างสีขาว เขียวจะสวย แต่พอโตขึ้นมาก็ ความด่างเขาก็จะแปลกไปนะคะ ไม่ได้ด่างขาวเหมือน ตอนเล็กๆ ซึ่งป้าสุเคยนำเสนอตอนที่เขาเล็กๆ เอามาให้ดูแล้ว ใบก็จะด่างทุกใบขาวทุกใบ แต่พอโตก็จะเป็นสีเหลือง กัดเป็นสีเหลืองแดงนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ใครก็ตามที่ซื้อบอนสีด่างมา แล้วหลอดใหม่ออกมาแล้วไม่ด่าง เป็นสีเขียวอย่างเดียว ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ถ้าเขาเคยด่างตั้งแต่เล็กแล้ว โอกาสที่เขาจะกลับมาด่าง อีกก็เป็นไปได้สูง ถึงบางใบจะเขียวบ้าง แต่ต่อไปเขาก็จะด่างให้นะคะ ซึ่งผิดกับ การที่เราซื้อบอนสีที่ไม่ด่างมา เช่นเพชรเจ็ดสีที่ไม่ด่างอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมารอลุ้นด่าง เป็นไปได้ยากมากค่ะ ที่เขาจะด่าง ส่วนมากก็จะเขียวตลอดจะไม่ด่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะซื้อบอนสีด่าง อยากให้เขากัดสีสวย ซึ่งต้องลงทุนในราคาแพงค่ะ เพราะต้นเล็กๆอย่างเงี้ยราคาก็แพงแล้ว อย่างเก้าทัพเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆก็ 1,400 1,500 แล้วนะคะ ก็ถ้าเขาด่างแล้ว ถึงจะกลับมาเขียวบ้าง โอกาสข้างหน้าเขาก็ต้องกลับมาด่างให้เห็น แต่ถ้าเราซื้อเก้าทับแบบเขียวๆมา หวังว่า ในวันข้างหน้าเขาจะด่างให้ เป็นไปได้ยากเลยค่ะ เพราะว่า บอนสี บางครั้ง ถ้าไม่ด่างแล้วก็ยาวค่ะ แต่ถ้าด่างก็จะกลับมาด่างให้อีกหนหนึ่ง บอนสีเก้าทัพเนี่ยเป็นบอนแรไอเทม เป็นบอนที่คนตามหากันเยอะ ซึ่ง เวลาเราซื้อเราอยากได้ด่างก็ซื้อตาม ที่เขาขายแบบด่างนะคะ อย่ามารอลุ้น เพราะการลุ้นไม่มีจริงค่ะ เขียวตลอดเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ